ครับสวัสดีครับผมตอนนี้ผมได้กล้องแพ็คคือแพ็คในถั่วดิน แพ็คในถั่วดินแล้วก็แพ็คข้าวขวด แพ็ค มะเขือครับผมนี่สองสามแพ็ค เออนี่นี่นี่คือแพ็คมะเขือ มันกล่องละสาวครับผมเป็นของอินทรีย์แพ็ค ในถั่วดินกับแพ็คแบบนี้ก็คือกล่องละสามบาทนี่อินทรีย์ นี่ข้าวโพดด้วยกันครับแพ็คละสิบบาท คือกำลังทำการแพ็คอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ได้ลังหนึ่งนะครับตอนนี้ได้ยี่สิบแพ็ค อันนี้ก็ได้สิบสิบ สิบแพ็คในถั่วถั่วลิสงอินทรีย์ แล้วอีกแพ็คบักเขืออีกก็ยี่สิบแพ็คอภัย ดูตาเลย ยี่สิบแพ็ค ยี่สิบแพ็คครับผม มื้อสนใจเนาะเบิ่งผักอินทรีย์ อยู่สวนอินทผลัมของคุณประดิษฐ์สิงห์พรหมครับมื้อนี้ ต่างว่างขาย ให้สนใจติดต่อมาซื้อได้ที่สวนประดิษฐ์กนกพร จะไปทายบักแตงส่งให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะครับผม เอาจบอยู่หั่นล่ะ